สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่า มื้อนี้กะน้องมอสกะลงมายามต้อนยามหลีป้าลุงเอ้ย พ่อน้องมอสถือคุมา คุบักใหญ่เลยว่าสิได้หลาย เดี๋ยวถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสิได้หรือบ่ป้าลุงเอ้ย มามื้อนี้กะน้ำเต็มไฮ่เต็มคันป้าลุง เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงขนาด มื้อนี้น้องวีเพิ่นกะอยากลงมานำป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุงเร็ว ไปย่างไว้เนี่ย ลงไปยามต้อนยามหลีป้าลุงเอ้ย ข้าวกะกำลังเขียว หลังจากมันเหลืองกำลังเขียวป้าลุง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงอีหลีป้าลุง น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเลย ข้าวแต่ละไฮ่กะกำลังงามป้าลุง หลังจากฝนบ่ตกหลายมื้อป้าลุง หากป้าเพิ่นมาก่อนแล้วตอนหลีมื้อเช้านี่ พ่อน้องมอสกำลังสิลงไปเบิ่งนี่ป้าลุง ย่างมาไว ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันป้าลุงว่าสิได้หรือบ่ได้ ย่างไวแน่ มาสามคนป้าลุงเอ้ย น้องบีกะอยากมานำก็เลยให้เพิ่นมานำป้าลุง น้องบี เอาหยัง ตอนหลีเฮาก็สิอยู่หว่างหั้นเนาะป้าลุง น้ำนี่หลายขนาดเนาะพ่อ ข้าวยังว่าใบมันคือตาย ตึง โอ้ เสียงน้องวีหลิ้นน้ำ บ่หลิ้นน้ำได้ เปื้อนได้ ไปย่างไวแน่ โอ้ ไฮ่แต่ละไฮ่เหลืองอีหลีเนาะ โอ้ ข้าวเหลืองป้าลุง ข้าวเริ่มตั้งกล้อง ย่างไวทอน น้ำไหลปะ ไปเบิ่งต้อนหม่องหลีปะ เดี๋ยวพ้อกันอยู่พุ้นเลยป้าลุง โอ้ย มาฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย ไฮ่ร่องน้ำนี่ขี้ร้ายอีหลีเนาะข้าวเนาะ โอ้ย น้องมอสคิดว่านาน้องมอสบ่มีหญ้า โอ้ ป้าลุง แนมจนบ่อยากเห็นน้องกกข้าว โอ้ย กะโพด ไฮ่ต้อนไฮ่หลีเขา น้ำป้าลุงท่วมเลย โอ้ น้ำไหลบ่ ไม่ใช่ นี่ป้าลุง ต้อนหลี ใส่ปลา ใส่ปลา
ป้าลุงเบิ่งดูหั่นปลา
ใส่ปลาน่ะ
ปลาตัวน้ำมันนี่ ยืนอย่าตี ยืน ยืน ยืน
ปลาเข็งป้าลุง ปลาเข็ง นี่ป้าลุง ปลาเข็ง เห็นบ่ป้าลุง เบิ่งนี่ น้องมอสสิเอาให้เบิ่ง ว่าสิเอาได้หรือเอาบ่ได้ คว่ำได้อยู่พ่อนี่ คว่ำได้อยู่นี่ โอ้ เพิ่นสิเอาแล้วป้าลุงเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใด
อ้าว สบายดีพี่น้อง
โอ้ น้องวีก็มาซ่อย มาซ่อยจับปลาน้องวีว่ะ เล่นปลาลงเลยพ่อ ปลาเข็งนะ ปลาโต มีนั่นนะ มันมีแต่ปลาเข็งนะ ปลาข่อปลาดุกก็บ่มี
มันเบิดแล้วลูก
ปลาเพิ่นมาก่อนเนาะ ก็เลยบ่มี
มันน้ำแห้ง
มันน้ำแห้ง พุ้นนะ น้องบีก็จับคุให้เลย
โอ้ย เอาพ่ออีกครับ
ก็คือหลายแท้ ทางคุณน้องเยี่ยมป้าลุง เสื้อสีเหลืองอะไรป้าลุง เพิ่นมาเลือกเอากุ้ง จะถ่ายเบิ่งเพิ่น ขึ้นไปยังสิเบิ่งเพิ่นเลือกกุ้งป้าลุง เขาบอกให้เพิ่นปอกกุ้งเนาะ
ป้าเรามายามก่อนเด้ของได้นี่
เออ ป้าเพิ่นมายามก่อนเมื่อกี้นี่เนาะ
มันก็เลยถือบ่หลาย
แม่น แต่แม่น
คืนมีแต่ปลาเข็ง
คืนนี่ได
อ๋อ เมื่อคืนปลาเข็ง
ปลาเข็งสี่ห้าโตป้าลุงเอ้ย เพราะว่าป้าเพิ่นมายามก่อนเนาะเมื่อกี้เนาะ
โดย
เรามาลงมานำหลังเพิ่นเลยบ่ได้หลายป้าลุงเอ้ย
มันกำลังเริ่มลง
แม่น น้องบีจับเอา
จับแล้วล่ะ
จับเอา ถือเอา ไป ขึ้นไปเลือกกุ้งซอยเอื้อย แต่ฮู้นึงจังเพิ่นได้ปลาหยังเห็น น้องมอสก็บ่ฮู้ป้าลุง เออ ไป
ไปเบิ่งเสียงป้ากัน
ไปเบิ่งเสียงป้าบ่
เออ เรายามเมื่อคืนนี่หลายรอบ ประมาณ 10 กว่ารอบเลย
นะ เอื้อยเอาขึ้นเมือแล้วนะ
โอ้
ขึ้นไปนำเอื้อยไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งน้องเยี่ยมว่าเพิ่นได้ปลาหลายบ่ป้าลุง ไป ไปเลยป้าลุง พ้อกันอยู่เถียงป้าลุง ไปนำน้องเยี่ยมป้าลุง โตตามน้องเยี่ยมมากับป้าลุง ปลาเข็ง
ตกตะ
อ้าว น้องเยี่ยมเฮ็ดตก ไปมา
บักใหญ่
โอ้ หลังจากยามเบิดคืนเลยเนาะ ปลาเข็งเนาะ มีแต่ปลาเข็ง ปลาดุก ปลาข่อก็บ่มีป้าลุงเอ้ย มีแต่ปลาเข็ง
ยามรอบเช้า
ยามรอบเช้าบ่นี่นะ
แต่เช้า
แต่เช้าพุ้น เออ มีแต่ปลาเข็งเนาะ กุ้งก็ได้บ่หลาย ปลาเข็งล้วนๆ น้องมอสก็โอ้โห น้องเยี่ยมสิเฮ็ดจั่งได้กินนี่ บ่เฮ็ดจั่งได้กินแบบนี้
เฮ็ดสิปิ้ง กินกับตำบักหุ่ง
เออ มีบักหุ่งบ่ เออ น้องเยี่ยมสิปิ้งกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นปิ้ง ถ้าเบิ่งเพิ่นตอนกินข้าวพร้อมป้าลุงเอ้ย ผู้ พ่อน้องมอสกับน้องบีผู้ เพิ่นยังอยู่เพิ่นอยู่ โอ้ น้องบีกะ เอ้า คือมัวแท้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเบิดเพิ่นกินข้าวเด้อป้าลุง กินข้าวปิ้งปลาเข็งตำบักหุ่ง กินแล้วป้าลุงเอ้ย ปิ้งปลาเข็งตำบักหุ่งแล้วล่ะป้าลุง
กำลัง
กินข้าวมาไหม
เอาไว้วะ
น้องเยี่ยมยังบ่ทันได้กิน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าว่าซั่น ตำบักหุ่งปิ้งปลาเข็งปลาลงตอน
มีแต่ปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งน้อย
มีแต่ปลาเข็ง
สบายดีป้าลุง
เยี่ยมลุง แม่มากินดิ
มาน้องมอสเอ้ย ลุยบาดนี้
กินเลยน้องมอสน่ะ อิ่มแล้ว
กินข้าวแต่เช้า
กินข้าวแต่เช้าเลยน้องมอสนะ กินให้แซ่บๆ โอ้ มันอยู่แล้วปลาเข็งอะเนาะ
โอ้โห มากินเกสรเขาแล้วนี่ มากินข้าวลูกเด้อ มากินข้าวเด้อลูกเด้อ
ไปไสนะ บ่ไปผู้เดียวได้ลูก ย่าน
สิไปไสน่ะ
จิดา
จิดา
มาเด้อ มาเด้อ ฮะ
คือบ่ก้อย เอ้า กุ้ง
บ่ หาหอมหาหิว โอ้ ง่ายเลย ขั่วกุ้งบ่ลุงเอ้ย
ตกขั่วกุ้ง
ขั่วกุ้งมานี่
ขั่วกุ้ง
แซ่บ
เหี่ยวแซ่บๆ ลุงเอ้ย มันบ่ปลาดุกปลาเข็ง
มัน
มัน
เขาสดขั่วกุ้งบ่รู้จักบาท
อ้าว สดบ่ บ่สดบ่แซ่บ อ้าย อันนั้นแม่ สิมา
สูสิมาแล้ว มาเอาปลาก่อนนี่เนี่ย สิมาแล้วเปล่า มาเอาปลาเข็งนะ
โอ้ น้องเยี่ยมหิวข้าวแฮงจะบ่เว้าเลยน้องเยี่ยมนี่ ลุงเอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ ลุงเอ้ย น้องมอสนี่มาแต่บ้านเด็กอะกินข้าวเลย หิวข้าวแฮง
เอาแป้งมาส่ง
แต่ละมื้อน้องมอสต้องกินข้าวก่อนหมู่
แม่น ตื่นมาแล้วหิวข้าวแล้วลุงเอ้ย โอ้ แซ่บขนาดน้องเยี่ยมอะ จนบ่เว้า อยากกินส้มเด้
เดี๋ยวตำอัน ตอนเที่ยงได้ตำมันนะ
อยากกินส้มเด้ กินข้าวแล้วตำดูนะ
กุยตานีบ่ สวย
ตาเอ้ย เจ้าจะดื้อเอ้ย
ก็ได้บักนาวเด้อ ตำกล้วยตานี
โอ๊ย กินน้ำเย็นเลย
มีน้ำเย็น
เจ้าบ่กินแบบ
เอามากินนะป้าลุง ตอนนี้เราคั่วกุ้งแล้ว
พี่น้องเอ้ย หัวหนุ่มหัวหยุ่ง สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ มื้อนี้อาหารหลาย ปิดกุ้งปิดปลาซิวมีเบิด
ฝนตกเลย
ปลาเข็งก็เริ่มมันเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่
มันจุดสวดปิ้งค่ะ มื้อเช้าแล้วขึ้นมาบ่ทันก็เลยบ่ได้เมือให้อา
แม่น เอาเมืออาแล้วผัดปลาเข็งบ่ขึ้นมาเนาะ
ป้าแดนเป็นคนยามเนี่ย ป้าแดนยามแต่คืนนะ
ก็เลยได้แต่กบมาเพิ่น
แซ่บๆ ลุงเอ้ย ฮอดนี่น้องมอสจิขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง
เด้อครับ